يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
ทีนี้นะในเมื่อเราได้แล้วครับจากที่เราอิสติคอเราะห์แล้วขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วต้องยอมรับในตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือกำหนดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามาปัจจุบันนะครับบางคนนะครับเพิ่งจะได้ยินได้ฟังรายการลักษณะอย่างนี้แต่ตัวเองมีครอบครัวแล้วนะมีคู่ชีวิตแล้วมีภรรยาแล้วเอ้าทำไมอาจารย์ผมเลือกภรรยาไม่ได้ตรงกับข้อหรือว่าหลักเกณฑ์ที่อาจารย์ได้สอนไว้เลยครับไม่เป็นไรนั่นก็ถือว่าเป็นตักดีรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่อัลลอฮ์ยังเปิดใจเราครับเปิดอีหม่านให้เรานะครับในการที่จะปรับปรุงคู่ชีวิตเราที่ยังไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการของอิสลามที่อิสลามต้องการครับมันสามารถปรับกันได้มันสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับคู่ชีวิตของเราไม่อยู่ไม่เข้าในหลักเกณฑ์เลยไม่เป็นไรแต่ในเมื่อเป็นคู่ชีวิตเราแล้วพยายามค้นคว้าพยายามเรียนรู้เรื่องอิสลามพยายามปรับตัวนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนะครับตักดีรกำหนดการของอัลลอฮ์ก็จริงแต่อยู่ที่เราพยายามในการที่จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นมุมินที่ซอเลห์มุมินะห์ที่ซอลิฮะห์นะเพื่ออะไรเป้าหมายก็คือเพื่อเป็นที่โปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าไปท้อนะครับกับคู่ครองที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามานะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานก็นำไปใช้ได้เลยในสิ่งที่ผมและก็ดอกเตอร์อิลียาสได้กล่าวมาอธิบายมาในเรื่องของการเลือกคู่ครองคนที่มีแล้วแต่ยังไม่เข้าเกณฑ์ปรับปรุงกันไปปรับปรุงกันไปนะด้วยดุอานะครับด้วยดุอาพยายามปรับปรุงแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้เปลี่ยนแปลงตักเดรของเราที่ไม่ดีสู่ตักเดรของเราที่ดีกว่าด้วยดุอาถึงแม้อัลลอฮ์กำหนดแต่โดยพลังดุอาผมจะบอกพลังดุอาของเราเนี่ยอัลลอฮ์สามารถที่จะปรับเรานะครับสู่หนทางที่ดีขึ้นหนทางที่ถูกต้องขึ้นอยู่ที่เราใจเราว่าเพียบพร้อมแล้วหรือยังที่จะน้อมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์น้อมรับที่จะปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความพอใจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตคู่ครองเพราะอะไรเพราะเป็นสถาบันหลักที่จะพัฒนาสังคมต่อไปพัฒนาเยาวชนต่อไปนะครับสังเกตเห็นได้ว่าเยาวชนณปัจจุบันนี้อัลลอฮุอักบัรครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่นอกลู่นอกทางอัลอิสลาม ชื่อมุสลิมพ่อแม่มุสลิมเดิม ครับอยู่ในแวดวงนะครับสังคมที่เป็นมุสลิม แต่ครับ ยังไม่ได้ปฏิบัติตามอิสลาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังออกนอกลู่นอกทางจากอัลอิสลามเพราะอะไรล่ะครับอาจจะเป็นเพราะ การ สั่งสอนนะการบ่มเพาะ การติดตามของพ่อแม่ในเรื่องของศาสนาให้กับลูกๆเนี่ยไม่ค่อยเข้มข้นสักเท่าไหร่